เอาได้แล้วเอาเชิญเลยระวังเชิญทางคลังเลยเออ เตรียมพร้อมเดินแล้วนะโยม
ก้มลงเลย
เอาไว้ข้างบนนี่แหละไม่หายหรอก ดูตุ้ยได้เหรอ ตัวเทเยี่ยมส้ม โทรศัพท์ตู้เยี่ยมเลยเหรอ
ชึบ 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 ชึบชวนลูกเจียนได้บิดมาเวียนะ เออ
อ้าว อยู่มีรอบติดเอง <laughs> มวนรอวันมีรอบติดเอง มันต้องเพื่อแต่จอ อ้าวขอบคุณมากนะครับอาสาสมัครทุกท่านนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับขอให้เจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับเอาลุกได้แล้ว ขอบคุณมากพ่อชัยโอ้หายแล้วหายแล้วอ่า เอายาหมดคะแนนหมดขมุกเอาสนานกรออันนี้บัตร
โตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ
กาสะ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
วจีกรรมสาม
วจีกรรมสาม
มโนกรรมสี
ม่โนกรรมสี่
กรรมของข้าพเจ้า
กรรมของข้าพเจ้า
ที่ได้สลังพลั้งพลาด
ที่ได้สลังพลังพลาด
สักประมาท
ประมาท
กรรมของข้าพเจ้า ที่ได้สลังพลั้งพลาด สักประมาทควรก็ดี มิควรก็ดีสู่พระนิพพานณปัตติโยโหตุตติยามปี อุกาสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม วจีกรรมสาม มโนกรรมสี่กรรมของข้าพเจ้าที่ได้สลังพลั้งพลาดมิควรก็ดีข้าพเจ้าขออาโหสิกรรมโปรดนำเสียตราบต่อเท้าอัครตินน้องใบดอง เข้าสู่พระนิพพานณปัตตโย
นะครับเลขจุดธูปขอศาลปูตานะครับบ้านโคกหอมครับศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดนะเก้าศูนย์เจ็ดนะครับแล้วเลข ยอด ยกธงเลขยกธงเลขยกธงก็คือ หนึ่งสามศูนย์แปดนะเลขยกธงหนึ่งสามศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดใกล้เคียงกันครับ แล้วเลขร่วมบุญทั้งหมดครับหนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่สี่เจ็ดหนึ่งเลขทำบุญยอดได้รับทำบุญนะครับหนึ่งสี่สี่เจ็ดหนึ่งนะครับนี่เลขเด้อ เอฟ ซี นะครับเป็นแนวทางนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่สวยนะครับลองดูนะครับเป็นแนวทางครับ
จัง
ท่านวรพันธ์จะมาถ่ายทำด้วยนะครับวันนี้เราจะได้ออกทีวี
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี เอฟซีทุกท่าน
ทิตังสุขโนสุโมโตจาสุเยตังพระมจา ปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปเนธิปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานลพันตเท ปะทักขิเนบุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพา พระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียด วิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต รักขันโตสุรักขันโตอัคเนรสมิงสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธรรมเมตังทักษิณ พระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุหรดีรสมิงพระพุทธ หรดีรสมิงพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวัน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะ สัพพะลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุปัจฉิมรสมิง ทะคุณังปัจฉิมรสมิงพระธรรมเมตัง อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ด มาป้องกันล้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสา พุทธาจาลปริเกเต ราคันโตสุราคันโตอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปด ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันน้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสานิธรรมจาลปริ รักขันโตสุรักขันโตอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ด มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตาราชเสมานาเทเตสมันตาสัตโยชนะสัตสห ปัจเจกพุทธชาลปริเกเต ระคันโตสุรคันตุยมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปด ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันน้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขต สมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสะ สังฆชาลปริเขเต ระคันสุรคันโตสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภานะจตุราสีเทสหสธรรมคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภานะจินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต สัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏ สิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏ โหนตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสัตโตจุปันอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยาเสติทานัง สิริอายุจะวันโนจะโภคังวุติจะยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทว สาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาพ กลังราคัน
ครับเป็นสรงน้ำพระนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านโคกหอมทับดัดนะครับ ทำบุญหมู่บ้านหรือทำบุญบ้านทุกปีนะครับจะทำบุญกันทุกปีนะครับ ช่วงปีใหม่ไทยเรานะครับ นะครับ ตัวเลขแล้วก็ส่งให้ เอฟ ซี ได้ดูแล้วนะครับได้ส่งให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ก็เราจะส่งน้ำพระต่อนะครับ
เองเด้อเอาปรับ
เออ
เอาตรอยเอาหรือว่าเอาหรือว่าเจี๊ยเจี๊ยมาจะนั่นนะ
เด้ลูกบอมบาซอยลูกบอมเด้ซอยจะจื้อเกิดหน้าเลี้ยงจื้อเลี้ยงใดเกิดบานยายลีนยายเลือน เออโอ้ชอบ น่าโอ้บาลอยนี่ไม่ได้ทำท้ายเลยเดี๋ยวก็ตรงเราซัน เอาคุยเลยเด้อหอม ผมคุยดิ โอ้ตะเกียะตะเกียะแกเย็นแกเย็น นั่งต่อเลยเอาเอานั่งเลยเอาคุยเก้าอี้เลยเอาคนเอาเจ้าขอขมาลาโทษ
เป็นพิธีสรงน้ำพระใน เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวแอดก็จะไปสรงน้ำพระเหมือนกันในขออนุญาต
เอาคุยเลย
จบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะสาธุสาธุนะครับ
จ้าจ้านั่งคุยต่อเลยมาสรงน้ำพระเสร็จไปนั่งต่อเลยจ้าจ้าต่อปีจ้าจ้าหน่อย บนจะดึงเราคราวเดียวกันนั่งได้เลย เอาบอกปังเรน มาสรงน้ำพระก่อน เย่มาเต้มาเต้เซิร์ฟเซิร์ฟมาเต้บองมาเต้บอง เย่ก็ได้เต้บอง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ